ขอบคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลประดู่งามจากสิบเอ็ดในเกียรติพูดเป็นอย่างสูงครับต่อไปเข้าสู่พิธีสงฆ์ ใครทำหน้าที่รับพระราชเชิญเลยครับ
เรียกผอพุทธ เชิญผอพุทธมาเป็นตัวแทนนะอ่านตาตั้งนะ อ่านไปแต่
เรียนเชิญท่าน ผู้อำนวยการสำนักพุทธได้มาอ่าน อ่านอ่านตาตั้งใช่ไหมครับ
อ่าอ่าตาตั้งเอายกถือตั้งตั้งให้ ท่านยกยกนี่อ่ามาช่วยเฉลิมเอามามาถือตั้งตั้งเจ้าวาดหน่อย เจ้าวาดจะได้ฉลองตาตั้งวันนี้นะ เอามาถือตาตั้งให้หน่อย มายกยกนี่อ่ะยกไปเลยนะ อ่า ให้หลวงพ่อ อ่าถือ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  อ่าอ่า อ่านอ่านตัวก็จะให้หลวงพ่อก็ อ่าอ่าหันหน้าไปทางอ่าใกล้ใกล้ใกล้
คำสั่งเจ้าคณะจังหวัดเพชรบูรณ์ที่ หกสิบสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรื่องแต่งตั้งเจ้าอาวาสวัดห้วยทรายทอง อาศัยอำนาจตามความในข้อ ยี่สิบเจ็ด แห่งกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ ยี่สิบสี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ว่าด้วยการแต่งตั้งถอดถอนพระสังฆาธิการออกตามความในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยห้า แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่สี่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จึงแต่งตั้งให้พระประหลัดเอกทัศน์ ฉายาอาจารโรอายุสามสิบเจ็ดพรรษาห้า วิทยาฐานะ นักธรรมตรี บริหารธุรกิจบัณฑิต วัดห้วยไทรทองตำบลประดู่งามอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งทางการปกครองคณะสงฆ์เป็นผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดห้วยไทรทอง ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดห้วยไทรทองตำบลประดู่งาม อำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์มีอำนาจและหน้าที่ตามพระราชบัญญัติคณะสงฆ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่สี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด พระภิกษุสามเณรและคฤหัสถ์ที่อยู่ในวัดดังกล่าวข้างต้น จงอยู่ในโอวาทของเจ้าอาวาสที่ได้รับแต่งตั้งแล้วนี้ซึ่งปฏิบัติการโดยชอบด้วยพระธรรมวินัย กฎหมายกฎมหาเถรสมาคม ข้อบังคับระเบียบ คำสั่งมติประกาศมหาเถรสมาคม พระบัญชาสมเด็จพระสังฆราชและคำสั่งของผู้บังคับบัญชา ขอให้พระประหลัดเอกทัศน์ฉายาอาจารโร เจ้าอาวาสวัดห้วยไทรทองจงเจริญในธรรมเป็นนิจเทอญ สั่งณวันที่ห้าเดือนกรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พระศรีพัชโรดมเจ้าคณะจังหวัดเพชรบูรณ์
เดียวเลยอ่ะทีเดียวเลย อ่าอ่า เดียวเลยเดี๋ยว อ่านทางแล้วแล้วก็มอบ เอาไว้ เอาไว้เอกอ่าเอาไว้ที่หลวงพ่อใหญ่เดี๋ยวก็ มอบที่ครับ เดี๋ยวโตเดียว
ตราตั้งฐานานุกรม พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ มีพระบรมราชโองการประกาศณวันที่ห้าธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โปรดพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์ พระเทพวีราภรณ์ เป็นพระราชาคณะชั้นธรรม ที่พระธรรมวงศาจารย์มีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้หกรูป จึงแต่งตั้งให้พระทวีฉายา ทิตสุโข อายุห้าสิบเจ็ด พรรษาห้าวิทยาฐานะนักธรรมเอก ปริญญาเอกกิตติมศักดิ์ วัดห้วยสายทองตำบลประดู่งามอำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ดำรงตำแหน่งฐานานุกรมที่ พระครูวินัยทร ขอพระครูวินัยทรทวีทิตสุโข จงเว้นการควรเว้น ประพฤติการควรประพฤติปฏิบัติตนให้สมกับฐานานุศักดิ์ที่ได้รับแต่งตั้งนี้ ขอจงเจริญสุขสวัสดิ์ในพระพุทธศาสนาตลอดกาลนานเทอญ แต่งตั้งณวันที่ ยี่สิบหก เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พระธรรมวงศาจารย์ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค สิบแปด เจ้าอาวาสวัดโคกสมานคุณพระอารามหลวง ตราตั้งฐานานุกรม พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐมีพระบรมราชโองการประกาศณวันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โปรดพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์ พระราชปริยัติมุนีเป็นพระราชคณะชั้นเทพ ที่พระเทพวิริยาภรณ์มีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้ห้ารูป จึงแต่งตั้งให้พระมาฉายา ปิตายุโกอายุ แปดสิบเอ็ด พรรษา สิบห้า วิทยาฐานะนักธรรมเอกวัดห้วยทรายทอง ตำบลประดู่งามอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ ดำรงตำแหน่งฐานานุกรมที่ พระครูสังฆรักษ์ ฐานานุกรมพระราชาคณะชั้นเทพ ขอพระครูสังฆรักษ์มาปิตายุโกปิตายุโก จงเว้นการควรเว้นประพฤติการควรประพฤติ ปฏิบัติตนให้สมกับฐานานุศักดิ์ ที่ได้รับแต่งตั้งนี้ ขอจงเจริญสุขสวัสดิ์ในพระพุทธศาสนาตลอดกาลนานเทอญ แต่งตั้งณวันที่ ยี่สิบหก เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พระเทพวิริยาภรณ์ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค สิบแปด เจ้าอาวาสวัดคูหาสวรรค์พระรามหลวง
ไปไปต่อแถวเลยหน้าหลวงพ่อ โอ้โห นี่ ปั๊บเลย ไม่ใช่แล้วเนี่ย หลวงพ่อมาตั้งในตรงหลวงพ่อใหญ่หมดเลย แล้วก็เอาทางรับก่อนแล้วก็ให้กันไป ยังตัวตัว
อาสยานังนันทิวัฒโน วังสวังวิชโย โห ทิชยาโสชยมังคะเรนะปะดาทิตปันลังเก เต ปัทวิโภคะเรนะภิเส เก สาภพุทธานังอา ปัตโต ปโม ทติสุนาคา ตังสุมังคลังสุปัส ตังสุโห ทิตังสุกันโน สุโมโห โต จะสุเยทังธรรม เตสุวัฏา กินังกายกรรมังวาจากรรมังวัฏากินังวัฏา มโน กัมมังวเน เทียนเต วัฏากินาวัฏา กิ นิกาตวานาพันตเท ปะทา กิเน
การก่อน หาที่กี่ซองเอามัน ถวายหลวงพ่อหลายๆด้วยถวายหลายก็น่ะนะ ครูใหม่ลูกนะ เออเออนั่งอยู่นั่นแล้วนั่งอยู่นั่นแล้ว ได้ถวายหลายไหมเนี่ยสององค์เนี่ยเออต้องครูใหม่ไปนั่งก่อนเดี๋ยวค่อยถวายที่หลังก็ได้ผม ไม่มีถ้าไม่มีถวายให้
ยะถาวาริวาหาปุราปริปุเรนติ
กินข้าวก่อน
สาค เอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิโชติระโส ยะถา สันตุสัพพะโร โค วินัส มาเต